น้ำตาลจ้ะ ช้อนหนึ่งเนาะค่ะตำเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจำถ่าโลตำน้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ จ้าต้มหอยค่ะ มันก็สีหอมค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็สีหอม กับเกลือลงหน่อยนึงค่ะ หืม กระบีบมะนาวลงค่ะ เกลือน้ำค่ะ เกลือน้ำ จ้า ค่ะตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ลง เจียวขิงเนาะค่ะกับพริกสดค่ะ กระเทียมค่ะ ขิงค่ะ กระบีบมะนาวลงค่ะ กระบีบมะนาวลงค่ะ เกลือน้ำค่ะ เกลือน้ำ จ้า ค่ะตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ลงต้มน้ำเจียวตัวมันเนาะค่ะเพื่อนค่ะต้มจะประมาณสามสิบนาทีค่ะตอนนี้กำลังน้ำกำลังจะเดือดค่ะ แกะหัวมันเขาก็แกะเอาหัวมันมาจะแซ่บค่ะ ตักใส่ ถ้วย ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจำถ่าโลตำน้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ จ้าต้มหอย เกลือน้ำค่ะ หอมขิง ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจำถ่าโลตำน้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ จ้าต้มหอยเขาก็เสร็จเรียบร้อยเขาจะมาตำแจ่วค่ะแจ่วขิงค่ะมาตำแจ่วเลยค่ะ แจ่วขิงค่ะกับต้มหอยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะสวัสดีจ้า ให้มันสุกออก มีรสส้มค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องใส่ใบมะกรูดใส่ใบบักขามเด้อค่ะ จ้ามาค่ะเพื่อนๆค่ะมาต้มหอยค่ะหอยเชอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดใบมะขามค่ะ แจ่วขิงค่ะกับต้มหอยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะสวัสดีจ้า กระบีบมะนาวลงค่ะ ใส่ใบมะขามค่ะใบมะกรูดค่ะตะไคร้ค่ะแล้วก็เกลือน้ำค่ะ ต้มหอยเขาก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตำน้ำจิ้มจ้าตำน้ำจิ้ม จ้าก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ พร้อมที่สิกินค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะค่ะก็มาลงน้ำปลาค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาค่ะอ่า มันก็สิหอมค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็สิหอม ก็เกลือลงหน่อยนึงค่ะ หืม จ้ามาค่ะเพื่อนๆค่ะมาต้มหอยค่ะหอยเชอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดใบมะขามค่ะอ่าเฮ็ดส้มตำส้มปลาตำป่าตำ มั่วก็ได้ค่ะใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะใส่ส้มตำก็แซ่บเนาะค่ะเพื่อนค่ะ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 เสร็จแล้วค่ะค่ะก็มาลงน้ำปลาค่ะเพื่อนค่ะ น้ำปลาค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะจะมาตำแจ่วค่ะแจ่วขิงค่ะมาตำแจ่วเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจำถ่าโรตำน้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ จ้าต้มหอย แจ่วขิงค่ะกับต้มหอยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะสวัสดีจ้า เฮ็ดส้มตำส้มปลาตำป่าตำ มั่วก็ได้ค่ะใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะใส่ส้มตำก็แซ่บเนาะค่ะเพื่อนค่ะค่ะค่ะ มันก็สิหอมค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็สิหอม ก็เกลือลงหน่อยนึงค่ะ หืม เกลือน้ำค่ะ หอมขิง เกลือน้ำค่ะ หอมขิงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะจะมาตำแจ่วค่ะแจ่วขิงค่ะมาตำแจ่วเลยค่ะจะปล่อยให้มันเดือดก่อนต้มหอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ใส่ใบนี่ก็บ่ให้มันขาวเนาะค่ะแล้วก็ให้มันออกสุ่มๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะจะมาตำแจ่วค่ะแจ่วขิงค่ะมาตำแจ่วเลยค่ะ เฮ็ดส้มตำส้มปลาตำป่าตำ มั่วก็ได้ค่ะใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะใส่ส้มตำก็แซ่บเนาะค่ะเพื่อนค่ะค่ะแจ่วขิงเนาะค่ะกับพริกสดค่ะ กระเทียมค่ะ ขิงค่ะ จ้าก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ พร้อมที่สิกินค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะตำแจ่วขิงกินกับแจ่วกินกับจิ้มหอยค่ะ เอาหอยมาจิ้มแจ่วขิงจะหอมขิงค่ะมันจะแซ่บค่ะ จ้าค่ะเพื่อนๆค่ะตำแจ่วขิงกินกับแจ่วกินกับจิ้มหอยค่ะ เอาหอยมาจิ้มแจ่วขิงจะหอมขิงค่ะมันจะแซ่บค่ะ จ้า ต้มน้ำแจ่วตัวมันเนาะค่ะเพื่อนค่ะต้มสักประมาณสามสิบนาทีค่ะตอนนี้กำลังน้ำกำลังจะเดือดค่ะ แกะหัวมันเขาก็แกะเอาหัวมันมา เกลือน้ำค่ะ หอมขิงหอยเนาะค่ะเพื่อนค่ะเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะเพื่อนค่ะมึง ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนี่แหละค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนี่แหละค่ะ น้ำตาลจ้ะ ช้อนหนึ่งเนาะค่ะตำเลยค่ะ ค่ะ หอยสิต้มแล้วก็สิไปแกะเอา โตมันค่ะ เกลือน้ำค่ะ หอมขิงใส่ใบบักขามค่ะใบบักกูดค่ะตะไคร้ค่ะแล้วก็เกลือน้ำค่ะ ต้นหอยเขาก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตำน้ำจิ้มจ้าตำน้ำจิ้ม จ้าก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ พร้อมที่สิกินค่ะ ให้มันสุกออก มีรสส้มค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องใส่ใบมะกรูดใส่ใบบักขามเด้อค่ะ อ่า มันก็สิหอมค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็สิหอม ก็เกลือลงหน่อยนึงค่ะ หืม อ่า มันก็สิหอมค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็สิหอม ก็เกลือลงหน่อยนึงค่ะ หืม เกลือน้ำค่ะ หอมขิง จะแซ่บค่ะ ตักใส่ ถ้วย ค่ะ หอยสิต้มแล้วก็สิไปแกะเอา โตมันค่ะ ค่ะก็เสร็จอันเรียบร้อยแล้วจำถ่าโลตำน้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ จ้าต้มหอยค่ะก็เสร็จแล้วค่ะค่ะก็มาลงน้ำปลาค่ะเพื่อนค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลจ้ะ ช้อนหนึ่งเนาะค่ะตำเลยค่ะ หอยเนาะค่ะเพื่อนค่ะเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะเพื่อนค่ะมึง ต้มน้ำแจ่วตัวมันเนาะค่ะเพื่อนค่ะต้มสักประมาณสามสิบนาทีค่ะตอนนี้กำลังน้ำกำลังจะเดือดค่ะ แกะหัวมันเขาก็แกะเอาหัวมันมาแจ่วขิงเนาะค่ะกับพริกสดค่ะ กระเทียมค่ะ ขิงค่ะ น้ำตาลจ้ะ